สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเกดในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูเกดจะพาไปทำอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ วันนี้คุณครูเกดมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เราพร้อมที่จะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่คุณครูเกดนำมาให้เด็กๆได้ดู เด็กๆลองฝึกทำนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปผลงานมาให้ครูดูบ้างนะคะ เพื่อเป็นการอวดผลงานอันสวยงามของเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูเกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ